สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสลับในที่ในช่องนะครับหวยเด็ดจะไปทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะก็กลับมาพบกันนะครับสลับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นหวยออกนะฮะ งวดวันที่ สิบหก ธันวานะครับหวยออกงวดวันที่ สิบหก ธันวาต้องนำสูตรนี้ไปใช้เพราะว่าเข้ามาตั้งแต่ในปี ห้าสิบ แล้วนะครับเนาะอ่ะปี สี่สิบเก้า ไม่เข้านะปี ห้าสิบ นะครับก็ไล่มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเรื่อยๆเลยยังไม่หลุดเลยนะจนถึงในปี หกสิบเจ็ด มาลุ้นว่าปี หกสิบแปด จะเข้าอีกไหมในสูตรนี้นะครับเราก่อนจะไปรับชมคลิปนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอ่ะอันนี้ย้อนหลังไปนะครับนี่นะเท่าที่ดูแล้วก็ สี่ ห้า หก เจ็ดนะมีเจ็ดมีมีแปดเว้นมาเนาะแปดเว้นมานะครับแล้วก็ปีที่แล้วนี่ออก สอง หนึ่งนะหก สาม นะครับเท่าที่ย้อนหลังไปดูนะครับงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมเนี่ยนะครับเนาะเป็นปกวันสำคัญด้วยเนาะเป็นปกวันรัฐธรรมนูญนะก็มันไม่ค่อยออกเลขเดิมนะครับเนาะไม่เหมือนอ่างวดวันที่ สิบหกนะครับพฤษภาคมเนาะอันนั้นเป็นปกวันพืชมงคลเป็นปกวันสำคัญเหมือนกันอันนั้นจะออกเลขเดิมนะครับเนาะออกเลขเดิมเยอะนะแต่ก็มีบ้างนะที่ออกเลขเดิมปี หกสี่ ปี หกสี่ ออกเหมือนกับในปี ห้าเก้า นะครับ สามห้าห้าสาม นะครับอืมนั่นแหละนะที่ที่ออกเหมือนกันนะมันก็ออกน้อยมากเลยนะครับอ่ะมาดูในสูตรนี้แล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเข้ามายังไงนะเข้าจริงไหมตั้งแต่ในปี ห้าสิบ นะครับสูตรนี้ก็คือเอาห้านะครับนี่ห้าไปบวกนะครับห้ามาจากไหนก็ สอง สี่ เจ็ด ห้า เนาะ เกี่ยวกับวันรัฐธรรมนูญนั่นแหละนะครับผมก็เลยเอ๊ะนะฮะลองไปบวกดูซินะฮะก็บวกกับหลักหน่วยล่างนะครับบวกกับห้าเนี่ย ห้าบวกกับห้าก็จะเป็นศูนย์ นะครับก็จะเพิ่มแต้มนะครับลดแต้มเนี่ยเก้าศูนย์หนึ่ง นั่นแหละนะครับก็จะได้เลขเด่นเลขวิ่งในปีถัดมานะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาจับนะหา พี มาจับคู่แล้วกันนะครับอยู่ในคลิปนี้แหละนะนี่ก็มานะครับในที่ในเก้าในหนึ่ง นี่แค่นี้เลย นี่ก็เหมือนกันนำห้าไปบวกนะครับหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด เพิ่มแต้มลดแต้มศูนย์ หนึ่ง สองนี่ก็มาหนึ่งมาสอง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันกับในตรงนี้นะก็เป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง นะก็มาหนึ่งมาศูนย์ ถัดมานะครับก็เหมือนกันนะครับในห้าก็ได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับก็มาที่ในศูนย์ เนี่ยจับบวกแบบนี้แหละนะครับเข้าทุกๆปีนะฮะห้าบวกกันกับ สี่เป็นเก้าเนาะก็ได้แปด เก้า ศูนย์นะเพิ่มแต้มลดแต้ม มาแปด อันนี้ก็อ่าเนี่ยหนึ่งนี่อันนี้เหมือนกันกับในช่วงล่าสุดเลยเพราะว่า นี่ออกสอง หนึ่งเหมือนกัน หรือว่ามันจะออกเจ็ด สองหรือสอง สี่เหมือนกันไหมนะครับเจ็ด สองล่างนี่ก็น่าสนใจนะครับ หรือถ้ามันไม่ออกเหมือนกันก็สลับอยู่ในนี้แหละอาจจะเป็นเจ็ดสี่หรือเจ็ดสอง เจ็ดห้าหรือเป็นสี่ห้าห้าสี่หรือห้าเจ็ดหรือห้าสองออกเลขเดิมอ้าวก็ไม่แน่นะฮะออกเลขเดิมปีนี้ออกเลขเดิมมาสองช่วงแล้วไม่ว่าจะเป็นที่ในหกสามนะครับหกสามหรือหกห้าห้าหกนะครับที่ออกนะฮะ นั่นแหละนะครับเนาะอ่ะนี่ก็จับบวกกันนะครับหนึ่งบวกห้าก็เป็นหก ก็จะเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้มห้า หก เจ็ดนี่ก็มาเจ็ด เหมือนกันนะครับบวกห้านี่ก็ได้เจ็ดเนาะก็ได้หก เจ็ด แปด นี่ก็มาเจ็ดบนเจ็ดล่าง นี่บวกห้าเหมือนกันห้าบวกกันกับเก้านะครับเป็นสิบสี่นะก็จะเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้ม นี่ก็มาห้ากับสี่ เนี่ยยังไม่หลุดเลยนะครับจับบวกกันอยู่ตรงเนี้ยนะครับ สี่ ห้า หกนี่ก็มาห้ามาห้า ไอ้ห้าเหมือนกันก็เป็นสอง สาม สี่ นะครับก็มาสาม อันนี้ห้าก็ต้องเป็นในที่ในเก้า ศูนย์ หนึ่งนี่แต่ห้ามาบ่อยเนาะ เออนะฮะนี่ก็มาเก้านะครับ นี่ห้าก็จะเป็นในที่ในสาม สาม สี่ ห้าอ่ะนี่ก็มีสี่เนี่ย ก็จับบวกเล่นๆนะครับเนาะอ่าก็ยังไม่หลุดเลยนะครับเนาะถ้าจับบวกแบบนี้หก เจ็ด แปดก็มาเจ็ด ห้าก็เป็นหนึ่ง สอง สามนะครับอ่ะนี่ก็มีสาม ห้าก็ได้สี่ ห้า หกนะครับก็มาในที่ในห้า ห้าบวกกันกับสามเป็นแปดเพิ่มแต้ม ลดแต้มนะครับก็มาที่ในเก้า ห้าบวกกันกับสี่นะครับก็ได้แปด เก้า ศูนย์นะครับก็มาที่ในแปด ห้าบวกกับห้าจะเป็นศูนย์นะครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง นะก็มาในที่ในหนึ่งเนี่ย แล้วก็ล่าสุดนะครับห้าบวกกันกับหนึ่ง ก็จะเป็นในที่ในหกเพิ่มแต้ม ลดแต้มนะครับห้า หก เจ็ด นั่นแหละนะครับก็นะครับล่าสุดก็แสดงว่าต้องมีห้า หก เจ็ด นะครับนี่มันหลักหน่วยเหมือนกันเลยนะมันก็เป็นห้า หก เจ็ดเหมือนกัน ซึ่งอ่ะได้แล้วห้า หก เจ็ดนะครับซึ่งมันจะจับกับตัวไหนก็คือมันจะจับกับงวดเดียวกันนั่นแหละนะครับเนาะที่มันเหมือนกันนั่นแหละ เนี่ยเหมือนในห้าอ่าเนี่ย ถ้าย้อนไปนะครับ ย้อนตามปีไปเลยนะห้าเหมือนกันกับห้า อ่านี่ห้าเหมือนกัน ซึ่งไปดูในห้าครั้งนั้นนะครับอ่าสูตรคำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งมันมาเก้า เก้า แปดแล้วก็เก้า หก ซึ่งเก้า แปด เก้า หกเนี่ยแปดกับหกเนี่ยนะครับหกแล้วก็แปดเนี่ยมันเป็นเลขคู่ก็แสดงว่า ถัดมาถ้ามีห้าอีกแบบนี้มันต้องคู่กันกับเลขคู่นะครับเก้าศูนย์หนึ่งต้องคู่กันกับเลขคู่ นี่สองก็เลขคู่นะเห็นไหมครับเนี่ยมันก็เลขคู่เหมือนกัน อ่าลองดูย้อนไปอีกนะเป็นสี่ สี่ในตรงนี้นะครับเนาะย้อนไปในงวดที่เป็นสี่อ่ะนี่ ซึ่งบวกกันได้แปดเก้าศูนย์นะครับก็อ่ะแปดซึ่งแปดก็คู่กับเจ็ด เจ็ดนี่จะเป็นเลขคี่ก็แสดงว่าถ้าสี่ในงวดนี้ก็แปดเก้าศูนย์ก็ต้องคู่กับเลขคี่นะครับนี่เลขคี่ไหม แปดเก้าศูนย์เนี่ยแปดห้าอ่ะเลขคี่เนี่ย ก็ทำแบบนี้แหละนะครับเราทำแบบนี้เลยนะครับจับแบบนี้ทำแบบนี้นะฮะก็ล่าสุดเนี่ยก็ก็ก็ต้องทำนะครับเหมือนกันเนาะสำหรับในในตรงนี้นะครับก็หวังว่าจะเข้าอีกแล้วกันนะครับเนาะซึ่ง สอง หนึ่งอ่าสอง หนึ่งเหมือนกันเลยนะนี่หนึ่ง ครั้งก่อนนะครับห้า หก เจ็ดเนาะก็อ่ะคู่กันเลขคู่ก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ย สอง ห้า อ่า ห้า หก เจ็ดเนี่ยจะคู่กันเลขคู่เลขคู่ก็จะมีสอง อ่าศูนย์ สอง สี่ หก แปด นะครับ ก็จับคู่ไว้เป็นที่ในห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า สี่ นะครับห้า หกแล้วก็ห้า แปด หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก หกหรือหก แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก หรือเจ็ด แปดเนี่ย อ่ะก็ลองนำไปลุ้นด้วยกันนะครับเนาะหรือว่าถ้ามันเยอะไปนะครับ ก็มันมาเจ็ดแล้วเนาะนะครับเนี่ยอันนี้มันมาเจ็ดแล้ว เนาะ ครั้งก่อนนะครับมันมาเจ็ดแล้วรอบนี้ก็อาจจะตัดออกไปเลยก็ได้นะครับเนี่ยก็ซื้อเอาที่มีเด่นห้าเด่นหก นะครับ อ่าหรือชอบเจ็ดอ่ะเอาชุดเฉพาะเด่นเจ็ดก็ได้นี่มีไม่กี่คู่เองนะสอง สี่นะก็ห้า ห้าคู่ หรือชอบในเด่นหกเนี่ยก็ซื้อเอาหรือคิดว่าห้าจะมาอีกนะผมก็คิดว่าห้าจะมาอีกนะครับเนาะเนี่ย เนี่ยคิดอะไรไม่ออกซื้อเลขเดิมนะไม่มีดังแน่นอนเลขเดิมนี่ซื้อเลขตัวเก่านะครับเนาะ อ่ะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับกับในนะครับเลขที่ออกวันที่สิบหกธันวานำสูตรนี้ไปใช้นะฮะก็เข้ามาตั้งแต่ในปีห้าสิบกันแล้วนะฮะเข้ามาตั้งแต่ในปีห้าสิบนะครับยังไงก็ขอให้เข้าอีกในปีหกแปดแล้วกันนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นสูตรหวยมีเข้ามีหลุดนะฮะเข้าบ้างหลุดบ้างนะฮะสลับปะปนกันไปแล้วกันนะก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะบางทีมันอาจจะนะครับคู่กันกับเลขคี่ก็ได้นะห้า หก เจ็ดเนาะไม่มีอะไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งผมก็ไม่รู้ล่วงหน้าว่าเลขจะออกในตัวไหนนะครับแต่เท่าที่ดูแล้วเน้นล่างนะครับ เน้นล่างแล้วกันห้า หก เจ็ดนะเพราะว่าในครั้งก่อนมันก็ไปล่างเหมือนกัน นี่ออกสอง หนึ่งเหมือนกันอีกเนี่ยหรืออ้าวอ้าวหรือจะซื้อง่ายแค่นี้เลยเนี่ย นะครับเจ็ด สองกับสอง สี่นะ เอออ่ะสองมาอีกนะสองก็มาอีกนะครับคิดว่าสองน่าจะมาอีกนะครับเนาะอ่ะมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็คอมเมนต์มาแชร์มาแบ่งปันข้อมูลกันได้นะครับสำหรับในล่าสุดนะฮะงวด ออกวันที่สิบหกธันวาคมนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสูตรนี้จะยังใช้ได้ไหมรอลุ้นผลแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ